ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ครับเป็นวันงานครับหลังจากเมื่อวานได้ ขึ้นตู้ใส่รถไว้นะครับ ก็ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วครับช่วง ประมาณ เที่ยงกว่าๆครับตอนนี้ก็ตู้เบสได้ตั้งเสร็จไปแล้วครับเป็น สิบสองใบนะครับทั้งหมด เทิร์น เทิร์นลักษณะเป็นเทิร์นสองนะครับ ส่วนข้างหลังนั่งร้านก็จะเป็นนั่งร้านสามชั้นครึ่งนะครับ เพื่อแขวนตู้กลางแหลมทั้งหมดแปดใบนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ติดตั้งนั่งร้านนะครับ รูปแบบของงานก็จะเป็นเหมือนที่ พูดไว้ถึง จากคลิปที่แล้วครับก็จะเป็นรูปแบบของลำวงครับ วันนี้เราใช้ บี วี สิบแปด นิ้ว ในร่างของ ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับปกติตู้ของช่างน็อต ชุดนี้จะเป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับแต่ว่าเรา เอาดอกเก่าซึ่งเป็นดอกสิบแปดนิ้วมาใส่นะครับตัด หน้าไม้ให้มันได้ดอกสิบแปดนิ้วนะครับใส่เข้าไป ส่วนหน้า ชุดตั้งมิกเซอร์ชุด power amp ก็น่าจะอยู่ประมาณเต็นท์ตรงโน้นนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยก็เลยต้อง ต้องอยู่ในเต็นท์ครับ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเราก็จะกลับไปเอาเต็นท์สามคูณสามมาวาง อีกตัวหนึ่งนะครับ ข้างในก็จะเป็นบรรยากาศของงาน ซึ่งตอนนี้แม่ครัวก็กำลังเตรียมอาหารการกินไว้เย็นนี้ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปได้สองชั้นครึ่งครับ เหลืออีกชั้นหนึ่ง แดดร้อนด้วยแล้วครับ บ่ายๆของ วันที่สามสิบ พฤหัสที่สามสิบมิถุนายนนะครับ ท้องฟ้าก็ช่วงนี้ก็ยังปลอดโปร่งอยู่นะครับแต่ว่าเย็นนี้ไม่แน่ใจว่า จะมีฝนไหมต้องรอลุ้นกันครับสำหรับค่ำคืนนี้
บ่เห็นว่าตัวนั้นมาใส่ เอาตัวนั้นมาให้
ตู้เมื่อวานก็โดนน้ำนะครับเพราะว่า เตรียมขึ้นใส่รถลากไว้แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้แต่ว่าด้วยฝนตก ช่วงเช้า วันนี้ครับ ยกตู้ลงมาแทบใจหายเลยครับน้ำขังอยู่ในตู้กลางแหลมเรา ต้องลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะใช้งานได้ไหม แต่ตอนนี้ก็ผึ่งแดดไปด้วยครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นชั้น ชั้นที่สามนะครับ
เด็กนั่งร้านพวกเช็คอีสานพวกปอไอ้พวกยังสูง
ยังพูดถึงเรื่องของการขึ้นนั่งร้านครับ ปกติเราจะขึ้นประมาณชั้นนี้ครับ ตอนนี้ปล่อยให้ น้องคิมขึ้นไปก่อน ซึ่งปกตินั่งร้านเราก็จะต่อประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นสี่คูณสี่ก็ใช้นั่งร้านแค่นี้ แต่ว่าวันนี้ คือมันแขวนแปดใบครับ แขวนทั้งหมดแปดใบ มันก็เลยต้องได้ขึ้นนั่งร้านสามชั้นครึ่ง อีกชั้นหนึ่ง
เหยียบตู้
จะไม่มีผลเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเอาเต็นท์มากาง <laughs> เสียงก็จะข้ามข้ามหลังคาเต็นท์ไปเลย เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็เราจะถ่ายยาวๆไป อาจจะเป็นคลิป อี พี ถัดไปด้วย แล้วก็ค่ำคืนนี้ด้วยครับ ก็จะต่อๆกันไป อยู่ในช่วงถ้าลองเสียงก็จะถ่ายทำอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เป็นการติดตั้งตู้นะครับ ทั้งกลางแหลมทั้งเบสก่อน ในส่วนของคลิปที่จะลองเสียงก็ รอชมคลิปถัดไปนะครับ
บอกอาสิบหกตัว
บ่สั่นกับบ่ได้แล้วเบิ่งแน่ <laughs> สูงโพด
เอ๊ะทำมือก่อน อย่าสั่นแม่ ไอ้เย็นไปด้วย บุฮับไผ่แล้วตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ก็นั่งร้านก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องกลับไปเอาลอกก่อน ลืมลอก ในทีมงานกลับไปเอาลอก แขวนก่อนนะครับ ก็ยังมีเวลาครับ ตอนนี้เพิ่ง บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนะครับ ก็สักไม่เกินบ่ายสามก็น่าจะ ส่งเสียงได้แล้วครับ